ค่ะน้องแพร วันนี้น้องแพรจะมารีวิวอะไรคะ รีวิวตัวนี้ตัวอะไรคะ
มียาล่า
หมีโคอาล่า
โคล่า
ค่ะ น่ารักไหมคะตัวนี้ตัวอะไรคะ
มาโคนี่
ม้าโพนี่ อะไรอีกคะ
กบ
กบอบอบ ตัวอะไรคะ
กระรอก
กระรอกค่ะ
กระรอก
ค่ะ ตัวอะไรคะนี่หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
เหมียว เหมียว
เหมียวง่วงนอนเหรอเหมียวตัวเนี้ย ใช่ไหม มันง่วงนอนเหรอคะ มันง่วงนอนแน่ๆเลยมันทำตาปรือเชียวอ่ะ <laughs>
แมวมีทราบหัวไหม
เหรอ มีอีกไหมคะหนูมีตัวอะไรอีก อะไรอีกคะมีเหมียวแล้วมีอะไรอีกคะ ตัวอะไรคะนี่
น้องแพร
ตัวน้องแพรไหนหันให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าตัวน้องแพรเป็นยังไงคะ ปุ๊บ ตัวน้องแพรจะเป็นแบบนี้โอ้โหน่ารักจังเลย
ตูดอัพเพ
<laughs>
ตูดอัพเพ
เหรอคะ มีตัวอะไรอีกคะตัวนี้ตัวอะไรคะ
แม่ มามี
ผมยุ่งเหยิงแบบมามี่เลยเหมือนมามี่เลยเหรอ
น้องไปหามามีแล้ว
ไอ้มาหาหน่อยมาหาหน่อยรักมามี่ไหม รักที่สุดเลย
1 2 3
อืม
8 9 10 1 2 3 1 2 3 4 7อ้าย อะไรผมอ่ะ
หมดหรือยังตุ๊กตาหมดหรือยั
หมดแล้ว
ง หมดแล้วเหรอคะ
ตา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  มามี่มามี่ มามี่ no no ไม่นะ มามี่ no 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 มามี่ no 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 เล่นด้วย นี่
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแพรจะมารีวิวของเล่นให้ดูใหม่นะคะ